สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับส่วนแบ่งของแม่ตะวันนะคะ สวัสดีวันที่ยี่สิบนะคะ วันนี้นะคะ เจอส่วนแบ่งของแม่ตะวันเรานะคะเมื่อนี้ได้เยอะนะคะ แม่พ่อจ๋าเพราะว่ามีคุณแม่ใจบุญนะคะ ท่านเข้ามาเมตตานะคะ มาช่วยเติมคะแนนแล้วก็มาช่วยปิดคะแนนให้นะคะช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราสามเชือกนะคะ มาดูแม่ตะวันนะคะ ได้กินผลไม้เต็มตะกร้าพูนตะกร้าเลยนะคะ วันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณแม่พ่อใจบุญทุกท่านเลยนะคะ คุณแม่ยุ้ยแล้วก็คุณแม่สุปีชานะคะ ท่านเข้ามาเมตตานะคะ มาช่วยเติมคะแนนให้นะคะ ช้างชราได้กินได้อิ่มท้องนะคะ แล้วก็แม่แม่พ่อพ่อใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตานะคะ ครอบครัวของเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ได้ผลไม้หวานๆนะคะ ให้กับช้างชราทั้งสามเชือกได้กินได้อิ่มท้องนะคะ แม่เจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ กินแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ส่วนแม่ตะวันนะคะ ไม่ได้เรารับออเดอร์นะคะ ตอนเช้าพ่อขวัญเราก็จะเอามาป้อนให้นะคะ เป็นคะแนนที่ท่านเมตตาให้ช้างชราสามเชือกได้กินได้อิ่มท้องนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ได้กินทั้งผลไม้แล้วก็ทั้งหญ้านะคะพ่อควานเรานะคะ ก็ตัดหญ้ามาให้กินอีกนะคะ หมดเลยนะคะ นี่แต่ละวันนะคะ แม่พ่อจ๋ากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ก็ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ครอบครัวเล็กๆนะคะ ครอบครัวเมษาลำซิ่งนะคะ ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านเมตตาด้วยนะคะห้าโมงหกโมงนะคะ พวกเราก็จะมาไลฟ์นะคะ ขอคะแนนแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาด้วยนะคะ เมตตาแม่เจ้าคุณแม่ตะวันแม่มะลินะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดูแม่ตะวันกินนะคะ
พอแล้ว